นี่มามันจอยเพิ่งแกะอยู่ในรถ มันของเอวอนเพื่อนๆ มันหอมห้าปอนด์จอยขอเขาต่อเหลือสี่ปอนด์ได้ไหมเงี้ยจ้ะ เขาบอกโอเคอย่างเงี้ยฝนตกไงเลยโอเคให้จอยฮะ ลองฉีดดมดิ กลิ่นก็ไม่ค่อยน่า ซื้อหรอก <laughs> กลิ่นก็ไม่ค่อยน่าซื้อเท่าไหร่ ไม่ค่อยหอมแบบเย้ายวนเหมือนกับยี่ห้อคือมันแกะดมไม่ได้นะมีตัวทดลองไงเนาะเขาถือมาขายอะสวัสดีจ้า สวัสดีจ้าทุกคน วันนี้มา กับพี่แอนดี้ พี่แอนดี้มาวิ่ง ส่วนจอยก็จะมาคาบูเซลจ้ะ นะ ที่ยอร์ก วันนี้ฝนตกด้วยเพื่อนๆ ไม่รู้ของเขาจะขายเยอะไหม มาวันที่แบบฝนตกจ้ะ จะรีบไปดูสักหน่อย นี่จ้ะ วันนี้ก็จะไม่ค่อยมีคนมาเนาะเพื่อนๆนะเพราะว่าฝนตกจ้ะ จะมีน้อยมาก จอยก็ไม่ค่อยมาที่นี่หรอกจ้ะ จอยไม่ค่อยมาคาบูเซลเท่าไหร่เนาะ นานๆที่จะมาเดิน แต่วันนี้ถือโอกาสมาเดินเพราะว่า พี่แอนดี้มาวิ่งที่นิวยอร์กไงเพื่อนๆ เขามาวิ่งทุกวันเสาร์นั่นแหละ แต่จอยไม่ได้ค่อยได้มาทางนี้ไง รู้ว่าเขาขายอยู่แต่ว่าก็ไม่ได้ค่อยมา เลยเดินมาเนี่ยฝนก็ตก ก็จะพาเดินดูเผื่อจะได้กระเป๋าจอยจะมาหาซื้อกระเป๋าด้วยวันนี้ กว่าพี่แอนดี้จะวิ่งเสร็จนะ เดินรอบละ <laughs> เออเพื่อน กว่าพี่แอนดี้จะวิ่งเสร็จ ของมือสองนะเพื่อนๆนะ มีทุกอย่าง รองเท้าเสื้อผงเสื้อผ้ามือสอง ของเก่าอะไรประมาณเนี้ย มีหมดจ้ะ มีแต่ของเก่าทั้งนั้นจ้ะ รูป มีพริกด้วยเพื่อนๆ ฝนเริ่มตกหนักแล้วเพื่อนๆ คนเขาก็เริ่มเก็บละ เสื้อผงเสื้อผ้าอะไรอย่างเงี้ย แดดเริ่มออก อันนี้ก็ ไอ้นี่อีกละ กลับเข้าไปคืนละ เงียบมากจ้ะ เงียบเงียบ เงียบมาก คนเขาเริ่มเก็บไง ทยอยเก็บกันจ้ะ เริ่มเก็บกันเยอะละ ก็เดินวนไปวนมาอยู่ตรงนี้แหละจ้ะ เผื่อแบบมันเรายังหาไม่ทั่วไง เราก็จะเดินวนอย่างเงี้ย ทุกทีมันจะเต็มเลยนะเพื่อนๆนะ มันจะเป็นแบบใหญ่มาก ลองจากรูเฟิร์ตแล้วเนาะ ตรงนี้ก็จะใหญ่ แต่วันนี้คืออากาศมันย่ำแย่ไง ฝนมันตก ก็เลยจะประมาณนี้แหละจ้ะ ส่วนใหญ่เขาจะขายของของเก่าอะจ้ะ ของเก่าเก่าแก่นะ อ่า แล้วก็ของมือสองที่เขาไม่ได้ใช้แล้วเงี้ย อย่างอย่างตรงนั้นอะ เขาก็จะวางขายเงี้ยเขาจะก็จะเอาออกเงี้ย เปิดอีกฝนมันหยุดแล้วไง มีของเล่น มีทุกอย่าง มืดมาฝนก็เออเบื่อ ทำไมก็ไม่สะดวก เบื่อจริงๆ บ่นทั้งคลิป น่าเบื่อนะเพื่อนๆฝนตกฝนตกเนี่ย จอยไม่กล้าเอากล้องไปจี้ของของเขานะเพื่อนๆนะ เราไม่ได้ซื้อเขาเราไปจี้ไม่ได้หรอกเพื่อนๆ อายเขา ก็เข้าออกทั้งวัน จอยไม่รู้จะซื้ออะไรเพื่อนๆไม่มีอะไรที่จะให้น่าซื้อเลย แดดเริ่มออกแล้วจ้ะเพื่อนๆ อันนี้หมวกทหารตอนสู้รบกันจ้ะนะ Second World War ประมาณสงครามที่สอง ร้านนี้ก็จะมีแต่ของเก่าเยอะอยู่ อันนี้ก็เครื่องดนตรีเก่าๆจ้ะ วิทยุ แก๊ส อันนี้ก็อะไรก็ไม่รู้ ร้านนี้จะขายของเยอะจ้ะ มีดาบด้วย เวิร์ก นี่รูปเก่าสมัยก่อน นี่อุปกรณ์ กลับกันจ้ะเพื่อนๆไม่มีอะไรหรอกอย่างที่จอยถ่ายอ่ะ จอยก็ไม่กล้าเอากล้องจอยไปจี้ร้านเขาเนาะ เพราะมองกันแบบแปลกๆกับเพื่อนๆจอยไม่ค่อยกล้าขนาดนั้นไง ถ่ายได้เท่าที่ถ่ายจ้ะ ตอนนี้ก็จะเดินกลับไปหาพี่แอนดี้ที่รถโทรมาตามละ บอกว่าวิ่งเสร็จละ วิ่งเสร็จแล้วก็กินกาแฟ เรียบร้อยละ นั่งรอเมียอยู่ นั่งนั่งรอเมียอยู่เนี่ย ที่กระรถน่ะจะบอกว่าไม่ต้องรีบนะอย่างเงี้ยฮะ แงอยู่แล้วนะมาเร่งเราไม่ได้หรอก ตัวเองวิ่งเสร็จแล้วอ่ะเรามารอตั้งนานเป็นชั่วโมง พอตัวเองวิ่งเสร็จแล้วคุยกับเพื่อนดื่มกาแฟเสร็จแล้วจะมาเร่งมาเร่มาเร่งจอยอ่ะเป็นไปไม่ได้เพื่อนๆตาที่พี่แอนดี้จะต้องรอจอยละตอนเนี้ย ไป อันนี้ก็
กลับกัน
ที่แข่งม้านะ สนามม้าอยู่ฟากหนึ่งของตึก แข่งม้า แล้วฝั่งทางนี้ก็ คาบูเซล ก็ติดกันเลยจ้ะ ติดกัน ขับรถเข้ามาตรงนี้แหละ จอยไม่ค่อยมาไง ขี้เกียจ นานทีถึงจะมา ไม่ได้มาบ่อย ไม่รู้จะซื้ออะไรไงสมัยก่อน ลมแรงก็ขอโทษเด้อเพื่อนๆเด้อ ไม่รู้รถเพียนดีอยู่ฝั่งไหนฮะเดินไปเรื่อยๆเพื่อน ฝั่งทางนี้แหละเห็นบอกว่าจอดรอแถวนี้แถวนี้นะอย่างเงี้ย อืม จอดรอแถวนี้นะ มองหาเกือบตายฮะอยู่แถวไหนฮะ ไอคนจอดก็บอกอยู่เนาะแถวนี้แถวนี้ไอคนไม่รู้ก็ไม่รู้จริงๆอ่ะ ไปไปไป นางบอกว่านางมาจอด ตรง Long Road นางบอกเงี้ยตรงเนี้ยแหละ Long Road เนี่ยมาคาบูเซลเนี่ย ส่วนใหญ่อะเขาจะขายเยอะกว่านี้จ้ะเพื่อนๆแต่วันนี้มันมาตรงกับวันฝนตกไง คนเขาก็เลยเก็บข้าวของขึ้นรถกลับบ้านเงี้ย คนไหนที่เขามีเสื้อผ้าอะไรอย่างเงี้ยกระเป๋าเสื้อผ้าของที่อะไรมันเปียกง่ายอ่ะ เขาก็จะไม่อยู่จ้ะเขาก็ เก็บรีบเก็บกลับบ้านเงี้ย เขาไม่มาให้เสื้อผ้าเขาเปียกหรอกเขาจะเปียกเขาจะไปตากตรงไหนอ่ะเพื่อน จริงไหม ไป ส่วนใหญ่จะมีแต่ของเก่าวันเนี้ย ของเก่า เจอได้มาอยู่ กี่อย่าง สองอย่างสามอย่างน้ำหอม ขวดละห้าปอนด์ต่อเขาได้ สี่ปอนด์เงี้ยแต่เสื้อผ้าไม่ได้ต่อเขาหรอก มันแค่สามปอนด์เองอะ เลยไม่ต่อ ไหนเทพอยู่แถวไหนอะ พระเอกนู่นจอด รออยู่นั่น <laughs> มีคันเดียวจอดรอค่ะกลางถนนเลยพระเอกจอดรอนะ กลางถนนนี่นะ ไม่ใช่คันนี้นะ รถจอยไม่ใช่เบนซ์เพื่อน ดูไง ออกมาจากรถละ นู่นนะ ยกมือ ให้ภรรยาด้วยหุ่นแล้วครับภรรยาด้วยครับเพื่อนๆเอ้ย พูดเพราะด้วย <laughs> ภรรยา นู่นถอดเสื้อโชว์อีก เพียนดีดิทำไมทำตัวอย่างนี้นะฮะ ถอดโชว์เขาทำไมล่ะเนี่ย ถอดโชว์ไม่พอให้เห็น บั้นท้ายอีก พี่แอนดี้ถอดเสื้อโชว์ไม่ได้แล้วมันบั้นท้ายนี่โผล่มาตลอดอะ ไม่ไหวไม่ไหว บอกหลายรอบแล้วจะมาถอดนู่นนะ มาวิ่งมารับดิ too heavy ใน in back เนี่ยฮะ นาง วิ่งเสร็จแล้วอย่างเงี้ย ที่แรกจอดรถไกลๆนะเพื่อนๆนะ เขาเพิ่งย้ายมาจอดใกล้ๆตรงนี้เพื่อไม่ให้จอยเดินไกล You alright? โอ้โห โอเค โอ้โหแดงมาเชีย โอ้โห
Oh.
โอเค
One?
Yes green broken พัง กล้องพังเหรอพังหมดละ เผื่อก็ไปขึ้นรถกันเพื่อน เนี่ยจ้ะถนนก็โล่งแล้วจ้ะ เพราะว่าคนเขากลับหมดแล้วไงเมื่อเช้ามันเยอะคนเยอะวิ่ง How many people running Andrew?
Uh, about just nearly six hundred.
ประมาณสักหกร้อยกว่าคนนะคะเพื่อนๆหนูนะโอ้วันนี้พูดเพราะจังจอยค่ะด้วย เมื่อก่อนจ้าจ้าเมื่อก่อนก็พูดเพราะแต่เมื่อก่อนเนี่ยจ้าจ้าจ้าภาษาชาวบ้านไงนี่ค่ะด้วย จักรยานหวึงหวึงเลย ถีบ เขาจะมีกิจกรรมของเขาอาจารย์นายกอ่ะพาลูกเต้าเดินเล่นฟุตบอลเล่นเทนนิสเล่นแล้วหลายอย่างทำหลายอย่าง เดี๋ยวตอนเย็นนี่จอยก็ต้องมารับน้องไม้น้องไม้มาจ้ะนะมาจากลอนดอน ต้องเข้ามาในเมืองมารับลูกอีก จ้ะ กลับบ้านกลับช่องกัน
You oven.
เนาะ
I'm just gonna. I'll do a slow cooked leg of lamb tomorrow
เอ้ย you can do เนี่ย
with garlic in.
ทำไป
I'll get it from uh, supermarket later on.
โอเค เย็นดีทำอาหารพรุ่งนี้ให้ลูกสาว ถามจอยว่าจอยจะใช้เตาอบไหมพรุ่งนี้บอกไม่ไม่ใช้อะไรทั้งนั้นแหละทำไปเลย <laughs> ทำไปเลยไม่ใช้อะไรทั้งนั้นแหละเธอทำไปเลยอย่างเงี้ย อืม ถนนสวยมากจ้ะ เงียบสงบขนาดในตัวเมืองนะเพื่อน ที่สวยมากนี่คือแบบเงียบดีไม่มีรถอย่างเงี้ยจอยชอบ มีแต่รถจอยวิ่งอย่างเงี้ย คนก็ไม่ค่อยมีอย่างเงี้ย ฝนมันตกไงเลยไม่ค่อยมีใครเพื่อนๆ มอเตอร์เวย์ก็เงียบสงบดีจ้ะ ไม่ค่อยมีรถวิ่งฝั่งจอยอ่ะ สิบมัน จะสิบเอ็ดโมงแล้วเพื่อน แต่ว่ามันก็ยังเงียบอยู่ นู่นน่ะผมก็จะกระเจิง <laughs> นี่มาแห not good idea ด้วยเนี่ย หัวเราะจะเห็นคนอย่างเงี้ยว่าเปิดราคาเงี้ยเพื่อนเอ้ยแล้วทีนี้ลมแรงๆพัดโอ้ทรงผมก็จะกระเจิงเลยฮะทำทรงผมมาใหม่ๆอย่างเงี้ยฮะ ว่า What happened? You not see? Yeah, yesterday I put on.
No.
Yes. อย่ามา no no เราจะโดนให้ no no เสียงบอก มะกรูดก็ใหญ่เอาใหญ่เอาเพื่อนๆดูซะลูกมะกรูดจอยอะถึงบ้านละ ทะเลาะกันทั้งตลอดทางเลยฮะสองคนผัวเมียฮะโอ้ยดอกบานชื่นจอยเห็นไหมเขาเรียกบานบานชื่นมั้งนี่ หลายสีแล้ว เนี่ยมันโดน ตัวอะไรไม่รู้กัดนะเพื่อนๆ นี่ดอกบานชื่นนี่มีหลายสีอยู่เด้เนี่ยสีนี้สีนี้สีนี้ เนี่ย แอปเปิลมันหักเดี๋ยวก็จะหักอีกหลายกิ่ง อันนี้ลูกมันยังเล็กอยู่ไงเดี๋ยวลูกโตก็จะหักอีกหลายกิ่งอยู่ <laughs> หลายกิ่งอยู่ นี่ก็เหมือนกันฮะแล้วก็หักหลายกิ่งอยู่เหรอ จอยไม่ไปหาซื้อไม้มาคงมาค้ำละไม้ไม่ถูกละไม้มันแพง เออไม่ค้ำอะไรทั้งนั้น หอมยังกับวานิลาเพื่อนๆเค้กของพี่แอนดี้
Do, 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 uh, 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 on your head.
เออ อืม <laughs> เริ่มละเริ่ม เริ่ม เริ่มอยากให้แบบ พี่โรดละ
So you get, you get hurt, yeah?
เออ you will get hurt in a minute. I want to show this to people from คาบูเซล ไปเดินรอพี่แอนดี้แล้วได้ของมาอยู่ได้มาอยู่เพื่อนๆอันอันนี้อ่ะสามปอนด์นี่ สามปอนด์ชุดเดรส สวย เดินนะฮะ
I know I'm sweaty.
No no not you สวย darling I'm สวย เอ๊ะเราพูดคำว่าสวยไม่ได้เลย คิดว่าเป็นตัวเองตลอดเลย อันนี้มันของไอ้นี่ของ ของ Marks Spencer นะเพื่อนๆนะ เนี่ยยี่ห้อเนี่ย สวยจ้ะ ไม่ ไม่สั้นมาก เมื่อก่อนสิบหกปอนด์เมื่อเมื่อก่อนอะสิบหกปอนด์ เขาลดเหลือสามปอนด์ในคาบูเซล จอยเลยซื้อมาจอยชอบไง อืม สวยเนาะ สวยนะ สวยไหมแอนดี้
Mm.
เออได้ ครับดิเออได้ไง ครับอย่างเงี้ย อันนี้ด้วย อันนี้ก็สามปอนด์อันนี้ของ Primark เพื่อนๆนะจอยก็เห็นมันสวยดีเป็นกางเกง เอาใส่เสื้อยืดข้างในแล้วเราก็ใส่ตัวเนี้ย เออ เนี่ย มันก็ไซส์ใหญ่อยู่แต่จอยชอบไงจอยไม่ชอบอะไรแบบรัดเหมือนแหนมไง จอยชอบใส่เสื้อผ้าตัวใหญ่ๆไว้อย่างเงี้ย ไม่ชอบรัดเหมือนแหนม นี่มันเป็นกางเกงนะ เป็นกางเกงเนี่ย เป็นกางเกงอันเด็ อืม <laughs> ไม่ค่อยสนใจอะไรเลยอืออย่างเดียว เราก็ไปซื้อนี่มา มันจอยเพิ่งแกะอยู่ในรถ มันของเอวอนเพื่อนๆ มันหอม ห้าปอนด์จอยขอเขาต่อเหลือสี่ปอนด์ได้ไหมเงี้ยจ้ะ บอกโอเคอย่างเงี้ยฝนตกไงเลยโอเคให้จอยฮะ ลองฉีดดมดิ กลิ่นก็ไม่ค่อยน่า ซื้อหรอก <laughs> กลิ่นก็ไม่ค่อยน่าซื้อเท่าไหร่ ไม่ค่อยหอมแบบเย้ายวนเหมือนกับยี่ห้อคือมันแกะดมไม่ได้นะมีตัวทดลองไงเนาะเขาถือมาขายอ่ะ กลิ่นก็ไม่น่าเย้ายวนเท่าไหร่เรามีสองกล่องกล่องนึงเป็นเป็นรูปดอกไม้ หลายหลายสายพันธุ์ดอกไม้มากเลยกลัวแบบว่าเอามาฉีดแล้วเวียนหัวไง คือมันมีหลายดอกไม้มันมีหลายแบบดอกไม้มาผสมกันเนาะทำให้เราปวดหัวเวียนหัว ก็เลยไม่เอาเลยเห็นไอเนี่ยมันแบบเคลียร์ๆหน่อยอย่างเงี้ย ก็เอามาดมดูแล้วก็เหมือนขี้เต่าไงไม่รู้เพื่อนเอ้ย เรียกเรื่องแล้วที่ไหนแล้วเนี่ย กินยังก็รักแร้เลยทีเนี้ย ดีนะแค่จอยต่อเขามาได้เหลือสี่ปอนด์งั้นนะทิ้งเงินไปเยอะเลยเนี่ยห้าปอนด์ไม่คุ้มค่าเลย <laughs> จะให้ตัวเองหอมสักหน่อยฮะ จะให้ตัวเองหอมสักหน่อยนะกลายเป็นแบบไอ้นี่ กลายเป็นแบบว่า ไอ้เขาเรียกอะไรนะเพื่อนๆไอ้เหม็นอีก เดี๋ยวนี้ก็นุ่งกางเกงขาดจากหนึ่ง เท่อยู่ หรือเศร้าเท่ละ นะใส่อย่างเงี้ยจะชอบใส่อะไรแบบนี้แหละยุงระยังเงี้ยชอบ การแต่งตัวจอยสไตล์อย่างนี้แหละใครมาเปลี่ยนแปลงจอยไม่ได้หรอก เอาวันนี้ก่อน จอยก็ชอบแต่งตัวในสไตล์ของจอยอย่างเงี้ยแหละ ไม่มีใครมาสามารถบงการเปลี่ยนแปลงในการแต่งตัวของจอยได้หรอก จอยอยากจะใส่อะไรจอยก็ใส่ ชอบแบบใส่เท่ๆอย่างเงี้ยหวานๆไม่ค่อยชอบอย่างเงี้ยรัดเหมือนแหนมมันไม่ชอบอึดอัด มันก็ไม่ใช่สไตล์ของจอยเข้าใจปะ อืม สไตล์ของจอยก็อย่างที่เห็นอะเสื้อยืดกางเกงยีนเงี้ยนะจะมีชุดเดรสผ่านเข้ามาทีอย่างเงี้ย แต่ก็นานจริงๆไงถึงจะมีชุดเดรสผ่านมา ชุดราตรีเงี้ยนะ <laughs> นานๆที่จะมีชุดราตรีผ่านเข้ามาในชีวิตจอยนะเพื่อนเอ้ยฮะ นอกจากว่าจอยนี่แบบอารมณ์แบบสุนทรีอารมณ์ดีสุดๆอารมณ์แบบอู้อารมณ์แบบ อารมณ์ดีพูดง่ายเถอะ ถึงจะใส่ชุดราตรีเงี้ยฮะชุดเดรสเงี้ยน่ะ ส่วนใหญ่ก็จะชุดสบายสบายเงี้ย ทำคลิปก็จะเห็นเสื้อผ้าเดิมๆเสื้อผ้าเดิมๆกางเกงเดิมๆสไตล์เดิมๆของจอยอะนะเพื่อนๆคงจะไม่เคยเห็นแบบสไตล์ใหม่ๆถ้าเห็นอึ้ง จะดูว่าสวยสุดๆอะฮะ <laughs> สวยสุดด้วยนะว่าแถวนี้ก็สวย เนี่ยดู ชุดเดรสอะ เก่งนะ เท่อยู่ ใส่ เสื้อเชิ้ตข้างในสีขาวสีดำเงี้ย สีอะไรก็ได้มันก็เข้ากันหมดแหละ อืมแค่สามปอนด์เอง คิดอะไรนาน <laughs> คิดอะไรนานแค่สามปอนด์เองเพื่อนๆโอเคเพื่อนเดี๋ยวจอยจะไปหาดื่มกาแฟแล้วยังไงจอยก็ฝากคลิปนี้เอาไว้ด้วยจ้ะฝากกดไลค์กดแชร์กดเป็นกำลังใจให้จอยด้วยค่ะขอบคุณค่ะ บาย